ไอ้ที่แซกตายปะไหนสัตว์ยังไม่ตอบเฟซกูเลย โอ้โหด่าน ไหนครับมาดูดิว่าสายขวดส้มจะ work ไหม อืม อืม เย็นลู่ขี่มอไซค์ไล่สัตว์มาดิ อืม มึงรู้จักขี่มอไซค์ไล่ปะน้อง มึงรู้จักขี่มอไซค์ไล่ปะน้องรู้จักขี่มอไซค์ไล่แล้วเปล่า หืมหืม รู้จักขี่มอไซค์ไล่ไหมน้อง ได้อยู่นะทำเป็นเล่น เสียงเอฟเฟกต์มัน bug เหรอ อ้าวเจอใครวะเนี่ย ขี่มอไซค์ไล่ ขี่มอไซค์ไล่อะน้อง อืมอ้าวไอ้สัตว์พับเลยวะ อืมเอ้า สลัดไม่โดน ไม่ใช่ขวดหมดแล้ว ขี่มอไซค์ไล่ไปหน่อยวะ อ่าทุกแผ่นเลยดิ มึงซัดทุกแผ่นเลยดิ มึงซัดทุกแผ่นเลยดิ ตายาไปก่อนเลยแล้วกัน ตายาไปก่อนเลยละกันตายาไปก่อนเลยละกัน ด่านใหญ่จัดวะ เล่นยากอยู่นะนี่ เพราะมันใหญ่ เอ้า อ้าวเจ๊ว่าไงน้อง พี่ขี่มอไซค์ไล่นะน้อง พี่บอกน้องก่อน ไม่ทัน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  ไม่ทันไม่ทัน พี่บอกน้องแล้วว่าพี่มีขี่มอไซค์ไล่นะน้อง เดี๋ยวไล่ก่อนครับเดี๋ยวค่อยใช้เดี๋ยวค่อยใช้ผมจะไม่ใช้ขวดขวดม่วงเลยนะผมใช้แต่ขวดนี้แหละ light เหรอหรือ balance วะน่าจะ light ครับ balance ไม่น่าติดครับมันระยะไม่นี่เกิน ทำอะไรอ่ะ <laughs> คือตั้งแต่แบบข้างบ้านใหญ่จนถึงเข้าในบ้านใหญ่อ่ะทุกคนคิดดิ ผมเห็นแล้วผมบอกแล้วผมเห็นแล้ว อืม กัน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  ไปไหนอะครับโดดจุกเด็กเหรอ เข้าตู้ มันได้ยินเสียงนะน้อง เอาไอ้เหี้ยมีทางโดดลงตรงนี้ก็ไม่บอกผมนึกว่ามีห้องนั้นห้องเดียวสัตว์เลย ไปไหนวะเนี่ย อืมพี่มาแล้วน้องพี่มาแล้ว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 น้องจะไปไหนจ้าน้องจะไปไหนจ้า น้องจะไปไหนจ้า จ้า อ่ะ เชื่อมันจริงว่ะ สีเหลืองสีส้มเนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้เลยครับ พี่วิ่งไวนะน้อง สองคนเหรอ อ้าวไอ้เฮียมีทางโดดสองนัดเลย อืมเข้าไปที่หัว เอ้า ไอ้เฮียตรงนี้ก็มีหน้าต่างเหรอเนี่ยดักหน้าแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม อยู่ข้างๆปะ เฮ้ยนี่มันช่ำด่านนี้ว่ะไอ้เฮียเจ๊มันช่ำด่านนี้ว่ะมันรู้หมดเลยว่ะตรงไหนมีหน้าต่างอะไร อืม จะไปไหนเจ๊ก วิ่งไวแบบมากๆเฮ้ย ใครปั่นตรงนี้อ่ะ สวัสดี นี่มันเนียทุกไม้นี่หว่า นี่มัน เนียทุกไม้นี่นา เนี่ยขนาดผมตีเสร็จแล้วอ่ะผมยังติดสถานะวิ่งไวอยู่เลยอ่ะ แม่งนานมากอ่ะ แม่งเพิ่มเวลานานมากอ่ะ ตายอยาก เรียบร้อยอุ้ยอุ้ยมาสะบัด แบม เสร็จปะวะ ด่านแม่งย้ายใหญ่นะทุกคน ไอสัตว์เจ๊ก มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนมึงจะไปไหน มึงจะไปไหนเจ๊มึงจะไปไหนหืม อ้าวเป็นไงเป็นไงล่ะ ยังไงน้อง ยังไงน้อง ยังไงดีน้องสายโดดหน้าต่างมานี่ เกมนี้ทั้งเกมผมจะไม่ใช้ขวดม่วงเลยใช้ขวดนี้ขวดเดียวนี่แหละ น่าจะอยู่หลังบ้านอยู่หรือเปล่าวะ ผมไม่แน่ใจว่าวิ่งไปยัง เหมือนจะยังนะน่าอยู่หลังบ้านเลยครับ เหมือนเขาที่ฮิวกันอะ ใช่เปล่า ไหนวะ ไปแล้วเหรอ ใช่เหรอ อยู่แหละ กูรู้ว่าอยู่ นั่นไงเห็นไหมกูบอกแล้วว่าอยู่ อืม เครื่องแรงน้องพี่เครื่องพี่แรงน้อง ไม่โดดขึ้นหน้าต่างข้างบนไอ้ไม่ใช่ขึ้นขึ้นขึ้นบันไดข้างบนขึ้นหน้าต่างข้างบนที่อะไรล่ะ อ๋อ นี่ไงล่ะเดทฟอร์มาโบบ ลืมไปมีชื่อเครื่องแรง ทันปะวะ เครื่องนั้นอะ ไอเนี่ยมันกลับไปปั่นแน่ครับ ผีมาแล้วน้อง ไม่ทันสิไหมล่ะ ไม่ทันใช่ไหมล่ะ หม่ำเข้าให้หม่ำเข้าให้ พี่วิ่งไวนะน้อง น้องคิดดีๆนะน้อง แงน แงน แต่อยาก เจ๊ก ไหนวะ ทำเชี่ยอะไรอ่ะ ไอ้เช็คมึงทำอะไร โอ้โหแบบว่าหันไปเห็นแบบสายตาหางตาพอดีเลย อืมจะไปไหนน้อง จะไปไหนน้อง ฮะ ฮะ เอ้า รอยเท้ามันขาดอ่ะ เอ้าชุบแล้ว What the fuck ผมตีนี่ลงตรงไหนอะ บ้านนี้ครับ ข้างบน ไปไหนวะ ไอ้เจ๊ก เฮ้ยเมื่อกี้มันหรือว่าไอเนียลุกเองวะ ไม่น่าใช่ครับถ้าเนียลุกเองน่าจะลุกไปนานละ ไอ้เจ๊กน่าจะมาแตะอ่ะมันมาแตะได้ไงวะ แขวนตายแล้วด้วยดิประเด็นอะ เฮ้ย เฮ้ยวิ่งไปแล้วใช่เปล่า มึงทำอะไรแจ็คเลียว พี่มาแล้วนะน้อง มาแล้วนะน้อง เว็บร้อยพี่มาแล้วนะ เว็บร้อยพี่มาแล้วนะน้องถ้าพี่ไปขวดหนึ่งพี่จะเป็นแบบ ซี บี อาร์ อะไรพวกนี้นะนินจงนินจาอะไรพวกนี้นะ เอสพงเอสพันนะน้อง อืมพี่มาแล้วนะน้องเก็บก่อนฮึบอืมตามตามตาม อืมยังวิ่งเร็วอยู่ยังวิ่งเร็วอยู่ยังวิ่งเร็วอยู่ แล้วก็เรียบร้อยครับผม เป็นไงทุกคน add-on ติดในตัดของผมเป็นไง อืม add-on ติดในตัด ทำอะไรอะ ไอ้เจ๊มาแตะจริงด้วยครับโอ้ยเจ๊มันไปไวจังวะ ไปไวมากเลยครับมันเนียนจัดเลยรอยเท้ามันขาดเฉยเลยเว้ย ผมเห็นรอยเท้าอยู่ในบ้านแล้วอยู่ดีพอไปถึงหลังบ้านรอยเท้ามันขาดไปเลยอะ หายไปเลยรอยเท้าอะ ไม่ได้ยินเสียงเท้าด้วยนะ แบบมันหายไปเลยอะ อืมไปไวไปไวไปไวเนี่ยไม่ได้ลุกเอง แต่สุดจริงนะเนี่ยครับระยะเวลาของเอฟเฟกต์สถานะกระปี้กระเป๋าเพิ่มขึ้นสองวินะ อันนี้หนึ่งวิครับก็เป็นสามวิก็คือแบบว่าจี๊ดจี๊ดเลยอ่ะ มันมันก็คือแบบจี๊ดจี๊ดเลยอ่ะใช้คำว่าจี๊ดจี๊ดเลยนะ อืม